กว่าจะได้กิน Hot Pot Man ต้องรอทั้งหมดกี่ชั่วโมงไปดูค่ะ
สี่ชั่วโมงไหม
สามชั่วโมงครึ่ง
ประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบ
สี่ชั่วโมง ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบสามนะคะ เรากดจองคิวกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นก็ผ่านมาแล้วสามชั่วโมงยี่สิบสามนาที ยังไม่ได้กินเลย แต่ขอเช็คก่อนว่าตอนนี้เหลือกี่คิวแล้ว สี่คิวครับ เพื่อนๆคิดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมง กี่นาที คอมเมนต์มา ใครตอบถูก
เจ็ด ห้า
เก่ง ตอนนี้สองทุ่มสามสิบแปดแล้ว ลดไปสองคิว
เอ
คิวต่อไปคิวต่อไปคิว เอ หนึ่งแปดหนึ่งไม่มี
ขอเชิญหมายเลข เอ หนึ่งเจ็ดแปด
อ้าว
เอ หนึ่งเจ็ด แปดค่ะ
ย้อนหลังมันมีอยู่จริงนะเนี่ยท้อเลย
เป็นหมายเลข เอ หนึ่งแปดสอง
สรุปนะคะก่อนเข้าร้านนะคะก็คือเราใช้เวลารอไปทั้งหมด สามชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะใครที่อยากจองคิวล่วงหน้าก็ลองใช้ตัวเลขนี้เก็บไปเป็น data ในการพิจารณาได้แต่ต้องรีบเข้าไปก่อนเดี๋ยวโดนยกคิว